อวสานรถสวย <laughs> เจแนน เป็นไง เป็นไงอ่ะรถสวยล้างรถแต่เช้าอ่ะเป็นไงแล้ว มาเจอทรายหวานเจี๊ยบเลย <laughs> ไหลเป็นน้ำตกเลยอ่ะไหลเป็นน้ำตกเลยอ่ะ เจแนนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขาหน่อยไปสัมภาษณ์เขาหน่อยเป็นไง ล้างรถเหรอ เป็นไงเจ๊ล้างรถมาใหม่เหรอเป็นไง
เสียใจจังเลย
ฮะ
เสียใจจังเลย
<laughs> คัสซีล้างมาเอี่ยมเป็นไง น้ำย้อยดูข้างหลังดูข้างหลัง เขาสั่งทรายก็เอาน้ำมาให้เขาเว้ย <laughs> ลูกค้าบอกอยากได้แบบสดๆนะจัดให้เนี่ย สดจากไอ้ไซโลเลยคือ ม้วนม้วนลงจากไซโลลงมาเพื่อก็ตักขึ้นเลยเออ ของแท้ นอนไม่หลับแล้วเจแนนดูแล้วเนี่ย ดูของผมก็ไม่พอกันเลยนะ พอกันเลย อันนี้จอดแป๊บเดียวเองอะทุกคน ล้างทรายมาแบบ อวสานรถสวย มันจะปวดจริงๆเลย